ตอนนี้ก็มาบ้านป้าแตน จะไปวัดภูด่านพระอินทร์นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าตรู่ สวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่าน <coughs> เอฟซีทั่วโลก เมื่อวานนี้ม่วนบ่ ฮะ เห็นยายอะ ม่วนตี้ ม่วนอยู่บ่ ยายสิว่าม่วนอยู่ได้
โอ้ แสงไม่มี
คือว่ายายม่วนคนเดียว
เออ โอ้โห เอ้า มา ยายหันมา พูดสิ
หนึ่ง สอง สาม
พูดสิ
หนึ่ง สอง สาม
พูดสิ
หนึ่ง สอง สาม
Thank you.
จักได้สักภาพ ได้กี่ภาพ มา ปักเลย
ไป โอ้โห สุดยอดเลย
สุดยอด สวิงกิ้ง
นี่ นี่ แต่ลืมไปว่าบักเล
อุ้ยนี่ นี่
อีตรงเนี้ยไม่ต้องเอาเยอะเนี่ย เอาท้องฟ้าเนี่ย มันติดนี่
ไหน
พื้นเนี่ยมันเยอะ มันต้องขยับให้เราเห็นท้องฟ้า บักเล อันนี้
เอาอีกละ
ย่าจะบอกให้ ย่าจะบอกให้ นี่ อย่างนี้นะ อีพื้นเนี่ยไม่ต้องเหลือเยอะ เนี่ย พื้นเนี่ยไม่ต้องเหลือเยอะ ให้ติดท้องฟ้าเยอะ เอายายมา เข้าใจยัง
โอ้ ถ่ายหน่อยป้าจำลองเอ้ย นอนฝันดีจังเลยป้า
ฝันว่าไงคะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
จ้า
อ่ะ ฝันว่าไง
นอนผีฮะ
ฝันว่าไง
ฝัน
เอ้า
ฝันว่าได้มีป๋า ได้ป๋า ป๋าผัดได้ป๋าคือมาคาอยู่แข้วตัวหนึ่ง
เออ
ฝันรอบแรก ฝันรอบที่สอง ฝันเห็นลุงพล
96 เปล่า
ฮะ
มันจะออก 96 ไหม
หนูน่ะฝันเห็นปลานะมาคาแข้วหนู
ปลาแปด
ค่ะ ปลาตัวหนึ่ง ปลา ปลากะแปดเนาะ แล้วอ้าว ปลาคือมาคาอยู่ในแข้วปลาตัวหนึ่ง อันนี้หนูว่าจังซี่นะ
เมื่อคืนไปเสี่ยงเซียมซีหั่นก็ได้เบอร์ 8
เนี่ย
เออ ปลาน่ะตัวหนึ่งมาคาอย่าคือปลากด แต่ก็บ่แม่นปลากด เป็นปลาคันจะคือปลาขะแยง
อย่าว่าได้ 89 นะ
แล้วบัดนี้นะมาคาอยู่ในแข้วหนูตัวหนึ่งนะ
อั้นตลอดเลย 89
แล้วแปลว่าแนวใด ปลามาคาอยู่ในแข้วตัวหนึ่ง
จัก ข้อยก็เดียวยังไปถามอาจารย์
อันนั้นเบิ่งนะเด้อปลาเด้อ
อาจารย์พลมื้อนี้ กระเป๋าอยู่นี่ข้อยอยากได้อยู่ใบหนึ่ง
แหน่มาเอาเด้อ อยากได้ก็ได้ บ่ได้แพง
อันลาย
ลายใด
ลายแบบผ้าซิ่นน่ะ นะ อันเท่าใด
ไปเอามาให้เพิ่นเบิ่ง
เอามาเบิ่ง เบิ่งดู
อาจำลองเนาะ อันนี้เนาะ อันเมื่อคืนนี่นั่นอิหยังก็
อันนี้นี่
ตัวใด ตัวเขียวหรือตัว
เบิ่ง
กระเป๋าผ้าถุงน่ะนะ
เดี๋ยวหนูจะ
คือแข็ง
กระเป๋าผ้าถุงเลยเดี๋ยวนี้ สามลายนี่แบบถือเอาไป นี่บอก เมื่อวานนี้ก็ขายไปแล้วผ้าถุงลายหนึ่ง ชอบ
ต้องเอาให้ ลายไหน ต้องเอาให้เข้ากับผ้าถุงค่อย
สีหยังผ้าถุงเจ้า
สีแบบค่อยใส่อันงานเมื่องานบ้านลุงพลน่ะ
แต่อันนี้ถ้าเป็นทรงแบบนี้ก็เขาจะเอาไปแล้วทรงแบบนี้ลายนี้
เออ ในสีนี่แหละ ผ้าชิ้น
เอาไปเลยนี่ สวยนี่ เอฟซีเจ้าเห็น
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้นะบอ พิเศษให้ได้นี่ 25 พิเศษ
250
จ้ะ
แล้วค่อยมา
นี่แหละ เมื่อวานนี่ทรงนี้แหละที่เขาจะเอาไปนะ
มันผ้าถุงค่อยมันอันนี้
นี่ลายนี้แม่นบ่ หนูน่ะอยากให้เขา
รู้ว่าใหญ่ว่ะ
ถ้ามันเป็น
คือใหญ่แท้วะ
มันเป็นทรงหมอน
มันเป็นปุ้งปุ้ง
มันเป็นทรงหมอน
อันนี้ใส่ของได้หลาย
เพราะว่าอันนี้นะทรงคุณนายเพิ่นถือเท่าใด
ได้เยอะนะ
อันที่อันนูนะอยากให้เพิ่นเย็บอันทรงแบบนี้แหละ
เออ แม่น อ่ะ ค่อยจะไปไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สด
4 นาทีแล้ว
เด้อกลางเว็นนะเด้อ มาไลฟ์สดให้แน่เด้อ
จักสิได้มาง่ายบ่
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
โอ้ย
เอาพอนอนผีบ่ป้าจำลอง
เออ ค่าไลฟ์พร้อมเด้อ ค่าไลฟ์ค่อยคิดนำเจ้าได้ <laughs> สวัสดีค่ะพี่โจ จะนอนอยู่นี่บ่
อ๋อ นอนที่นู่นแหละ ที่บ้าน
มาหาหนูนาบ่ ไม่ใช่ หนูนาไปด้วยมะ
ไม่ ไม่ คือตอนนี้ผมนี่ห้าคนแล้ว ยาย เอ้า มีรถบ่
แล้วที่พูดกันนะ เอ้า
ห้าคนเลยนะ โอ้ย
พี่ติ๋วด้วย
อันนี้เจ้าไลฟ์สดอยู่
อันค่อยทำคลิป
ถ่ายวิดีโอเฉย
ทำคลิป แล้วค่อยจะให้ลงให้ในเดือนวาน ค่อยมีอะไรลงเลย เดี๋ยวอีกแปด
ก็เจ้าก็ปิดก่อน ต้องปิดตรงนี้มันเบรก
ปิดเรื่องอะไร
เดี๋ยวก็